สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้เจนนี่อยู่ที่ ร้านบ้านอิสระนะคะ ก็อยู่ที่อันนี้เข้ามาที่ซอยอะไรนะ หัวหินเท่าไหร่ หัวหินเท่าไหร่เจนจำไม่ได้เนอะก็คือ search คำว่าบ้านอิสระนะคะ ก็หาได้ไม่ยากเลยค่ะ ก็คือตรงนี้จะติดกับทะเลหัวหินเลยนะคะ ก็วันนี้เจนนี่พาน้องพองมาก็คือบรรยากาศดีมาก ไม่มีฝนเลย แล้วก็ได้ยินเสียงคลื่นกระทบ ที่ฝั่งนะคะโหบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจนนี่สั่งอะไรบ้าง เมนูที่เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะคะ ที่มาที่นี่ก็คือเป็นต้มยำปลาทูนะคะ นี่ เป็นปลาทูสดค่ะ เป็นต้มยำปลาทูสดนะคะ รสชาติจะจัดจ้าน อันนี้เพื่อนๆสามารถแบบว่า request ระดับความเผ็ดได้เลยนะคะ แล้วก็ในเมนูต้มยำปลาทูเนี่ยค่ะ ก็จะมี2แบบนะคะ แบบเป็นถ้วยกับแบบเป็นหม้อค่ะ จี๊ดจ๊าดมาก น่าทานมากเลย มาหัวหินนะคะ ห้ามพลาดเมนูปลาทูนะคะ เพราะปลาทูที่นี่จะอร่อย แล้วก็จะเนื้อจะแบบว่าจะแน่นและหวานด้วย อร่อยมาก เมนูถัดไปนะคะ ที่สั่งมาค่ะ อันนี้เป็น ยำยอดกฐินนะคะ แล้วก็ใส่เป็น หอยนางรมค่ะ หอยใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่เต็มชามมาก อันนี้จะจัดจ้านหน่อยนะ อันนี้รสชาติจะจัดจ้านกว่า recommend มาก อร่อยมาก อร่อยมาก เมนูถัดไปนะคะ อันนี้เป็นปลาหมึกค่ะ เป็นปลาหมึก ผัดไข่เค็มนะคะ หน้าตาน่าทานมาก เนื้อปลาหมึกหวานมาก น้องพอมีอะไรบ้าง น้องพ่อบอกว่าไก่กรอบมากเลยเหรอ
อร่อย อร่อยใช้ได้ อร่อยใช้ได้
แต่อร่อยมากเลยใช่ไหม เขาทอดกรอบมากเลยเนาะ น้องพอการันตีว่า ไก่ทอดจานนี้กรอบมาก อร่อยมากนะคะ เพราะว่า พี่พอเขาเป็นแบบว่าอะไรนะ เซียนการกินไก่ทอดมาก ที่นี่ก็จะมีข้าวมาเสิร์ฟนะคะ ก็คือจะมีให้เลือกเป็นถ้วยกับเป็นโถนะ อันนี้คือ1ถ้วย นะคะ เยอะนะ เยอะมาก เพราะเขาให้แบบว่าข้าวเยอะขนาดนี้เลยอะ ในถ้วยนี้ ที่นี่นะคะมีน้ำมะพร้าวให้เลือก2แบบคือแบบลูกกับแบบปั่นอันนี้เรา request มาแบบเป็นแบบลูกนะคะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกินแบบลูกก็สามารถสั่งแบบปั่นได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆนะคะมีโอกาสมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะมาที่อำเภอหัวหินนะคะแนะนำค่ะมาที่ร้านบ้านอิสระนะคะเพื่อนๆต้องชอบในทุกๆเมนูที่มีเพราะว่าร้านนี้นะคะเปิดมายาวนานมากแล้วก็มีชื่อเสียงมากนะคะอย่างไรแล้วน้องพอและแม่เจนนี่นะคะขออนุญาตไปทานก่อนเลยนะคะเพราะว่าที่นี่นะคะ อาหารอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
แม่คะขอถามเรื่องอะไรไหม
เป็นไงบ้างครับพ่อ สนุกไหม